อบจ.ภูเก็ตร่วมประชุมคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่ห้องประชุมหอทะเบียนที่ดิน สำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ต นายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.ภูเก็ต เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดภูเก็ตครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนายจำเริญทิพยพงษ์ธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานสำหรับการประชุมในครั้งนี้ ได้แจ้งเพื่อทราบเรื่องการอนุญาตให้ทำการจัดสรรที่ดิน การจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร การยกเลิกสัญญาค้ำประกัน การจัดทำสาธารณูปโภค การยกเลิกและคืนสัญญาค้ำประกัน การบำรุงรักษาสาธารณูปโภค และการแก้ไขระเบียบและข้อกฎหมายการจัดสรรที่ดิน รวมถึงพิจารณากรณีบริษัทพนาลีเอสเตทจำกัด บริษัทโบ๊ทพัฒนาจำกัด บริษัทคนบ้านเราจำกัดขออนุญาตทำการจัดสรรที่ดินห้างหุ้นส่วนจำกัดนีแอนนา และบริษัทเพิ่มพงษ์พัฒนาจำกัด ขอแก้ไขแผนผังโครงการบริษัทบ้านพร้อมพันธ์จำกัด บริษัทเซาท์เพิร์ลดีเวลลอปเมนต์จำกัด และบริษัทอนุภาษมโนรมจำกัด ขอโอนสาธารณูปโภคเป็นสาธารณะ พร้อมกันนี้มีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการจัดสรรที่ดิน การแก้ไขปัญหาร้องเรียนโครงการพัฒสอนภูเก็ต การแก้ไขปัญหาร้องเรียนโครงการภูเก็ตธานีสองและการตรวจสอบการจัดทำสาธารณูปโภคของบริษัทภูเก็ตอันดามันเฮาส์จำกัด โครงการเทพบุรีรัศดานุสรณ์ ตลอดจนกรณีเห็นชอบแผนผังโครงการ และวิธีการจัดสรรของโครงการเดอะวัลเล่ย์ นาบอน ของบริษัทแมกซ์ ไพพ์จำกัด และร่างแก้ไขข้อกำหนดเพื่อการจัดสรรที่ดินของจังหวัดภูเก็ต
ถ้าหากว่าคณะกรรมการไม่เห็นชอบนะครับ มีมติไม่เห็นชอบกับไอ้โครงการนี้แล้วเนี่ยมันจะไปเข้าสู่มาตรา ยี่สิบหก ก็คือหมายถึงว่าในกรณีที่คณะกรรมการไม่เห็นชอบนะครับ หรือมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ทำการจัดสรรที่ดิน ผู้ขอใบอนุญาตทำการจัดสรรที่ดินมีสิทธิอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลาง
ต่อไปนะครับในเรื่องของสาธารณูปโภคนะครับบ่อบำบัดน้ำเสียจำนวนหนึ่งแปลงนะครับ เสียในโครงการนะครับ ไปรวมกันที่บ่อบำบัดน้ำเสียรวมนะครับ ก่อนจะปล่อยทิ้งลงคลองสาธารณประโยชน์ ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ สองล้านหกแสนห้าหมื่น บาทครับ ที่ดินส่วนที่เกินหรือขาดคิดตารางวาละ หนึ่งแสน บาทนะครับ โดย โครงการนี้ครับได้ผ่าน มติ